ถังดับเพลิงที่สามารถดับไฟได้ทุกประเภทเลย สวัสดีครับผมทุกคนพอจะทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ยประเภทเชื้อเพลิงนะครับมันก็มีหลากหลายประเภทนะครับ ทีนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย เลือกซื้อถังดับเพลิงที่เอามาใช้กับประเภทเชื้อเพลิงที่ไม่เหมาะสมนะครับก็คือว่าซื้อถังดับเพลิงมาไม่ถูกต้องกับประเภทเชื้อเพลิงเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่ทำให้เราฉีดไฟไม่ดับนะครับซึ่งมันมีความอันตรายต่อคนใช้งานแล้วก็เป็นการเลือกซื้อถังดับเพลิงที่ไม่ก่อประโยชน์ทีนี้นะครับวันนี้ผมมีน้ำยาดับเพลิงตัวหนึ่งนะครับอยากจะมาให้ข้อมูลพวกทุกคนนะครับก็คือว่าตัวน้ำยาไฟเอท สองพัน นั่นเองนะครับซึ่งเป็นน้ำยาที่สามารถดับไฟได้ทุกประเภทเลยนะครับผมน้ำยาไฟเอทนะครับเป็นถังดับเพลิงถังสีเขียวก็คือลักษณะของน้ำยาเนี่ยจะคล้ายน้ำยาโฟมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติทุกคนรู้จักถังดับเพลิงชนิดโฟมที่เป็นถังสแตนเลสนะครับน้ำยาไฟเอทกับน้ำยาโฟมเนี่ยลักษณะฉีดไปปุ๊บเนี่ยก็คือจะคล้ายๆกันเพราะเป็นฟองโฟมเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวถังดับเพลิงชนิดโฟมนะครับไม่สามารถฉีดใช้กับไฟฟ้าได้ เพราะว่าน้ำยาโฟมนะครับเป็นสื่อในการนำไฟฟ้าคนที่ฉีดมีโอกาสถูกไฟดูดไฟช็อตได้นะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อคนใช้งานแต่ตรงข้ามกับน้ำยาไฟเอทนะครับสามารถฉีดใช้กับไฟฟ้าได้นะครับโดยที่น้ำยาไฟเอทไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้านะครับคนฉีดน้ำยาไฟเอทเนี่ยไม่อันตรายเมื่อไปฉีดใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผม ทีนี้นะฮะเรามาดูกันว่าจุดเด่นนะครับประโยชน์ของน้ำยาไฟเอทเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับจุดเด่นข้อแรกเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือน้ำยาไฟเอทเนี่ยสามารถดับไฟทุกประเภทเลยนะครับซึ่งมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเลือกซื้อถังดับเพลิงเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ต้องอาจจะไม่ต้องแบบศึกษามากว่าเอ้ยถังดับเพลิงประเภทนี้สามารถฉีดไฟประเภทไหนได้บ้างนะครับประเภทนี้ฉีดไฟดับประเภทไหนได้บ้างนะครับไฟเอทสามารถฉีดดับไฟได้ทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเภท A B C D และก็ K นะครับผม จุดเด่นข้อที่สองนะครับน้ำยาไฟเอทเนี่ยเมื่อฉีดดับไฟแล้วเนี่ยโอกาสที่ไฟจะติดขึ้นมาใหม่เนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสเลยเป็นเพราะว่าน้ำยาไฟเอทนะครับเมื่อฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะไปคุมในส่วนของเชื้อเพลิงนะครับไม่ให้อากาศเข้าไปเติมดังนั้นเนี่ยเมื่อองค์ประกอบนะครับถูกตัดออกไปตัวหนึ่งเนี่ยก็คืออากาศถูกตัดออกไปเนี่ยทำให้ไฟจะลุกติดขึ้นมาใหม่อีกครั้งเนี่ยเป็นไปได้ยากมาก แล้วก็ข้อที่สามนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าบริเวณของเราเนี่ยเรารู้ว่ามีเชื้อเพลิงประเภท A ก็คือพวกไม้ผ้ากระดาษยางเยอะเนี่ยนะครับผมอยากจะแนะนำน้ำยาไฟเอทเลยนะครับเพราะว่าน้ำยาไฟเอทเนี่ยสามารถฉีดดับได้ดีมากในเชื้อเพลิงประเภท A นะครับไฟดับค่อนข้างจะเร็วมากนะครับผม แล้วก็ประโยชน์ข้อต่อไปข้อที่สี่นะก็คือว่าน้ำยาไฟเอทเนี่ยจะช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายได้เพราะเนื่องจากว่าตัวน้ำยานะครับสามารถ เก็บรักษาไว้ได้นานนะครับอายุการใช้งานเนี่ยนะครับประมาณห้าปีไม่ต้องส่งถังไป refill ใหม่ทุกปีนะครับซึ่งเป็นการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ในส่วนนี้ ทีนี้เราพอทราบแล้วว่าจุดเด่นของน้ำยาไฟเอทเนี่ยมีอะไรบ้าง ผมจะพาทุกคนนะครับมาฟังในส่วนของมาตรฐานความยอมรับของน้ำยาตัวนี้กันด้วยนะครับ แน่นอนนะครับเราจะซื้อถังดับเพลิงสักถังหนึ่งเราก็อยากจะรู้ว่ามันมีมาตรฐานอะไรรับรองบ้างนะครับคือน้ำยาไฟเอทนะครับมีมาตรฐาน Underwriter Laboratory นะครับหรือ ยู แอล เนี่ยซึ่งเป็นมาตรฐานของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสถาบัน ยู แอล เนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบรับรองความปลอดภัยและคุณภาพสินค้าในตัวนั้นๆนะครับแล้วก็น้ำยาไฟเอทก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ ยู แอล รับรองด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนมาตรฐานข้อที่สองนะครับก็คือว่า ในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นที่รู้จักและก็ได้รับความยอมรับค่อนข้างมากนะครับเราสามารถวัดผลได้จากห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะครับกรุงเทพหรือแม้กระทั่งต่างจังหวัดก็ดีนะครับเลือกใช้ถังดับเพลิงน้ำยาไฟเอทอยู่ในหลายที่หลายสาขานะครับผม เห็นไหมครับว่า น้ำยาไฟเอทนะครับจะช่วยให้เราในการที่จะเลือกซื้อถังดับเพลิงได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะเป็นน้ำยาที่ครอบคลุมนะครับสามารถฉีดดับไฟได้ทุกประเภทเลยนะครับแล้วก็อย่างคือเป็นน้ำยาที่ไม่ได้มีราคาสูงกว่าถังดับเพลิงประเภทอื่นในท้องตลาดมากเลยนะครับผมดังนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสในการที่จะเลือกซื้อถังดับเพลิงนะครับก็อยากจะแนะนำน้ำยาไฟเอ็นให้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งในการเลือกซื้อถังดับเพลิงในครั้งต่อไปนะครับ